สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บัวบุษบง story นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เมื่อเราเดินทางมาถึงณลานจอดรถของสถานที่แห่งนี้นะคะ เราก็มองเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวตั้งเด่นเป็นสง่าค่ะ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ ณ สถานที่แห่งนี้คือวัดป่าศรีมงคลรัตนาราม อยู่ที่ตำบลโคกลาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งวัดนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของวัดที่มีวังพญานาคที่สวยงาม หรือรู้จักกันในนามวัดถ้ำนาคาธิบดี หรือวัดถ้ำเมืองบาดาลนั่นเองค่ะ เมื่อเราผ่านจุดคัดกรองเข้าไปแล้วนะคะ ด้านในฝั่งขวามือจะเป็นสระน้ำ และข้างๆสระน้ำก็จะเป็นร้านขายอาหารค่ะ แต่วันนี้มีผู้มาใช้บริการน้อยมากนะคะ ถัดเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นร้านขายเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เพราะด้านหลังของร้านขายเครื่องดื่ม จะจัดเป็นที่นั่งสำหรับให้ประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมชมได้นั่งพักผ่อนกันค่ะ เป็นที่นั่งที่อยู่ใต้ร่มไม้ และก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านอาหารที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะ ด้านในของบริเวณนี้จะเป็นห้องสุขานะคะ ซึ่งมีสวนหย่อมที่สวยงามมาก แต่ว่าก็สร้างยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ แล้วก็มีการก่อสร้างหลายๆอย่างในบริเวณนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้สามารถที่จะขึ้นไปยังถ้ำนาคาธิบดีได้นะคะ แต่ว่ายังมีการก่อสร้างอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่เปิดให้ประชาชนเข้าไปทางด้านนี้นะคะ หากการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย สถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยงามมากนะคะ มีรูปปั้นของพญานาคอยู่บริเวณนี้ด้วยค่ะ แต่การก่อสร้างก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี ถ้าหากว่าการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย บริเวณนี้ก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ บริเวณด้านหน้าของถ้ำก็จะมีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน และก็เครื่องบูชาพญานาคด้วยค่ะ และปรากฏรายชื่อของพญานาคที่อยู่บริเวณถ้ำนี้ก็คือ ท้าววิรูปักโขนาคราชวิสุทธิเทวา พญาอนันตนาคราชวิสุทธิเทวา และพญาศรีสุทโธนาคราชค่ะ บริเวณด้านหน้าของถ้ำนาคาธิบดีนะคะ ก็จะจัดเป็นที่นั่งรอบๆบริเวณนี้นะคะ แล้วก็จะมีอาคารซึ่งก่อสร้างยังไม่เสร็จนะคะ ที่บริเวณปากถ้ำก็จะมีรูปปั้นของพญานาค คล้ายๆกับเป็นการเฝ้าปากถ้ำนะคะ ซึ่งวิจิตรงดงาม อ่อนช้อยเหมือนกับพญานาคเหล่านั้นมีชีวิตเลยค่ะ มองเข้าไปด้านในจะเห็นพระพุทธรูปตั้งไว้อยู่กลางถ้ำเลยนะคะ และก็ทางวัดได้เปิดไฟเป็นระยะระยะทำให้พระพุทธรูปดูงดงามยิ่งขึ้นค่ะ ภายในถ้ำแห่งนี้จำลองมาเหมือนกับเป็นถ้ำจริงๆเลยนะคะ มีหินงอกหินย้อย เป็นจุดๆ แล้วก็มีบางช่วงเหมือนกับเราอยู่ใต้น้ำในถ้ำใต้เมืองบาดาลเลยนะคะ นอกจากนี้ภายในถ้ำก็จะมีรูปปั้นของพญานาคคดเคี้ยวอยู่ตามเสาเป็นระยะระยะ คล้ายๆกับว่าพญานาคเหล่านี้คอยปกปักรักษาพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นความวิจิตรงดงามภายในถ้ำนาคาธิบดี ที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ และท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ที่ท่านได้มอบให้กับบัวบุษบง story ค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ